ครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิปที่สองนะสัปดาห์ที่สองของการเรียน นะออนไลน์นะครับ นะครับ และสำหรับคนที่เรียน on hand นะครับก็สามารถเปิดคลิปนี้ดูได้นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครูพูดถึงเรื่องขององค์ประกอบของสมรรถภาพนะครับนะซึ่งมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า องค์ประกอบนะ ว่า สมรรถภาพของเรานะประกอบด้วยอะไรบ้างนะมาเจอกันสัปดาห์นี้เรามาพูดถึงกิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางกาย นะครับ นะกิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับก็คือการตรวจสอบสมรรถภาพทางกายด้านต่างๆนะทำได้ด้วยกิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางกายดังนี้ นะครับนะอย่างแรกเลยเหมือนเราที่เราเคยพูดกันมาตั้งแต่ตอนป ห้า นะครับนะการวิ่งระยะไกลนะเพื่อวัดความอดทนของกล้ามเนื้อและการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมันจะอยู่ในข้อที่หนึ่งและข้อที่สี่นะครับถ้าจำไม่ผิด นะครับนะ ระบบไหลเวียนโลหิต นะครับแล้วก็ระบบหายใจ นะครับเพราะว่าร่างกายของเราต้องทำงานเป็นเวลานานนะก็ดึงจะเพื่อวัดความอดทนนะครับและการทำงานของระบบไหลเวียนเลือดนะครับนะ เเราจะไปดูนะครับว่า อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในตรงนี้นะครับในการวิ่งระยะไกลมันมีอะไรบ้างนะก็แล้วก็วิธีปฏิบัตินะวิธีปฏิบัติมันเป็นอย่างไรนะครับเราจะลองไปดูกันนะครับ นะ อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่จะใช้นะก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นาฬิกาจับเวลา นะนาฬิกาจับเวลาตรงนี้นะครับ นะ นาฬิกาจับเวลาก็จะเราจะใช้นาฬิกาข้อมือแบบ automatic นะก็ได้นะแบบกดแล้วก็เริ่มจากศูนย์ นะขึ้นไปนะครับ นะและหลังจากนั้น นะครับ เราก็มีการทดสอบนะการทดสอบให้เดินหรือวิ่งบนลู่วิ่ง พื้น หรือพื้นเรียบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะนั่นหมายความว่าเขาไม่กำหนด ว่าเราจะต้องวิ่งเร็วเต็มที่ตลอดเวลาไม่ใช่นะ แล้วแต่ความสามารถนะครับซึ่งทำให้ดีที่สุดนะครับนะซึ่งเขากำหนดเป็นเป็นระยะทางนะครับระยะทาง นะ หนึ่งพัน เมตรนะสำหรับผู้ชายนะตอนนี้เขาน่าจะพูดถึงเด็กที่อายุประมาณสิบสองปีก็คือประมาณพวกเราส่วนใหญ่ นะครับบางคนยังไม่ถึงสิบสองปีหรือว่าใกล้กำลังจะสิบสองปีนะครับถ้าเขานับพศเขานับเป็นปีเขาไม่นับเดือนนะครับ นะเพราะนั้นผู้ชายก็วิ่ง หนึ่งพัน เมตรนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเกณฑ์ของมันจะอยู่ยังไงนะครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยนะเขาให้วิ่งแปดร้อยเมตรนะแปดร้อยเมตร นะก็คือคนที่อายุสิบสองปีแล้วนะเพราะว่าถ้าเราสังเกตได้มันจะมีด้านล่างอยู่ก็บอกไว้ว่า นะ ระยะทางหกร้อยเมตรเนี่ยสำหรับผู้ชายและผู้หญิงที่อายุสิบถึงสิบเอ็ดปีก็คือเด็กสิบถึงสิบเอ็ดปี นะวิ่ง แค่ หกร้อยเมตรเท่านั้นนะครับนะการบันทึกก็คือให้บันทึกเป็น วินาทีนะนาทีและวินาทีนะครับให้บันทึกเป็นนาทีและวินาทีนะครับ นะเอาทีนี้เรามาดูตาราง นะตารางที่เขาใช้ในการทดสอบ นะครับ นะตารางเปรียบเทียบนะแต่จริงแล้วตรงนี้ นะครับครูจะกำหนดไว้ว่า นะวันก่อน นะตอนเรียนออนไลน์ครูก็บอกกันไปแล้วนะห้องหนึ่งห้องสองห้อง ห้องสองห้อง ห้าห้องหกนะครับว่าเก้ากับสิบเนี่ยเก้ากับสิบตรงนี้ครูให้เกณฑ์ดีมากนะครับแล้วก็แปด เจ็ด หกเนี่ยครูให้เกณฑ์ดี นะครับแล้วก็ห้า สี่ สาม ให้อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง แล้วก็หนึ่งกับสองให้อยู่ในเกณฑ์ต่ำและถ้าตั้งแต่ศูนย์ลงมาให้อยู่ในเกณฑ์ต่ำมากนะครับนะเพราะนั้นเมื่อเราได้เวลาเท่าไหร่นะครับเวลาเรามาดูว่าเราได้กี่นาทีกี่วินาที นะเราก็มาดูให้ตรงกับอายุของเราสิบสองหรือสิบเอ็ดนะครับนะสิบปีนี่น่าจะยังไม่มีนะครับเราก็มาดูให้ตรงกับอายุของเราว่าเราวิ่ง หนึ่งพัน เมตรของผู้ชายเนี่ย อ่า อยู่ระยะเวลาเท่าไหร่ถ้าสมมติสิบสองปีนะ หนึ่งพัน เมตรผู้ชายวิ่งได้ห้านาทียี่สิบเจ็ดวินาทีถ้าคิดออกมาเป็นคะแนนก็คือได้ห้าคะแนนจากสิบคะแนน นะถ้าคิดออกมาในเกณฑ์ก็คืออยู่ในเกณฑ์ปานกลาง นะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางหก ห้า สี่เกณฑ์ปานกลางนะครับนะทีนี้เอาเราจะไปดูผู้ชายนะครับผู้ชาย นะผู้ชายนี้เออผู้หญิงโทษทีครับนะนั่นของผู้ชายเมื่อกี้ผู้หญิงเราก็แบ่งเหมือนกันนะครับเก้าสิบตรงนี้ นะก็คือดีมากแปด เจ็ด หกอยู่ในเกณฑ์ดีห้า สี่ สามอยู่ในเกณฑ์ปานกลางหนึ่ง สอง สอง หนึ่งอยู่ในเกณฑ์ต่ำแล้วก็ตั้งแต่ศูนย์ลงมานะก็คืออยู่ในเกณฑ์ต่ำมากนะครับ นะก็มาดูอีกว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะถ้าวิ่งได้ นะ แปดร้อยเมตรนะครับแปดร้อยเมตรนะเราวิ่งได้อยู่ที่ สี่จุดเก้าห้า นะ สี่จุดเก้าห้า ถ้าน้อยกว่า สี่จุดเก้าห้า นะมันก็อยู่ในเกณฑ์ ปานกลางด้วยเหมือนกันนะครับมันก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น นะเรานะสามารถที่จะทดสอบตัวเองได้ทดสอบตัวเองได้นะเหมือนที่ครูเคยบอกไปแล้วว่าถ้าเป็นสนามกีฬามาตรฐานเนี่ยนะสนามมาตรฐานหนึ่งรอบก็คือสี่ร้อยเมตรนะครับถ้าผู้หญิงก็วิ่งแค่สองรอบถ้าเป็นผู้ชายก็วิ่งสองรอบครึ่งหรือว่าสองรอบกับสองร้อยเมตร นะครับสองรอบกับสองร้อยเมตรนะครับเพราะนั้นนักเรียนสามารถที่จะทดสอบนะทดสอบตัวเองได้และจะสามารถรู้ว่าตัวเองอยู่ในเกณฑ์ไหนนะครับนะก็มีหมายเหตุไว้ว่านะเด็กสิบและสิบเอ็ดปีนะทดสอบวิ่งหกร้อยเมตรเหมือนที่ครูพูดไปเมื่อกี้นะส่วนเด็กตั้งแต่เจ็ดถึงเก้าปีเนี่ยไม่มีการทดสอบนะหน่วยวัดเป็นนาทีและวินาที นะที่มาของตรงนี้ก็คือ นะครับ หนังสือมาตรฐานนะการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะของกรมพละศึกษาอ้างอิงมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับถ้านับตอนนี้ก็น่าจะเป็นเกือบยี่สิบปีแล้วนะเกือบยี่สิบปีแล้วกระทรวงศึกษาธิการของเรานะของกรมพละศึกษาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ นะก็ใช้มาตรฐานนี่มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับนะเพราะนั้น นะครับให้นักเรียนลองไปนะลองไปศึกษา นะศึกษาค้นคว้า แล้วก็ดูได้อีกครั้งหนึ่งก็คือในหนังสือของนักเรียนเองนะครับ ในหนังสือของนักเรียนเองเพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนสามารถที่จะปฏิบัติเองได้อยู่ที่บ้านนะครับในขณะที่ช่วงโควิด นะกำลังระบาดอยู่ในตอนนี้นะการฝึกแบบนี้ทำให้เรามี สุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ช่วยเป็นให้มีภูมิต้านทานโรคด้วยนะครับนะสำหรับสัปดาห์นี้ นะขอฝากไว้แค่หนึ่งกิจกรรมการทดสอบเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเราก็มาเจอกันกิจกรรมต่อไปนะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ